ถนนหน้าฝนประเทศไทยพี่น้องคะ สิให้เบิ่งเนาะ อันนี้คือฝนตกมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ วันนี้เป็นวันเสาร์พี่น้องคะ เพิ่งจะเห็นแดดนะคะโผล่ออกมา แต่ว่าบ่มีน้ำขังน้ำอิหยังเลยนะคะ นี่เนาะ โอ้ย เพราะว่าเพิ่นวางท่อระบายน้ำนะคะ พี่น้อง ระบบการวางท่อของเพิ่นดีเนาะ แล้วเพิ่นก็ได้ทำการซ่อมแซม หรือว่าได้การทำการแบบว่าบูรณะ หรือว่าปรับปรุงนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้น้ำนี่บ่ขังบ่ไหล แพรวานี่บ่ได้เว้านะคะ เอาจริงๆเลยว่าตอนที่แพรวามาตำอิดเนาะ ก็สิได้มีอยู่ครั้งหนึ่งที่น้ำมันท่วมนะคะ ก็บ่ถึงขั้นว่าท่วมคักนะ แต่ว่าน้ำมันระบายบ่ทัน เวลามันฝนตก 4-5 มื้อเรียนติดนะคะ พี่น้อง ก็สิมีอยู่น้ำประมาณหน้าแข้งเนาะ แต่พอแบบ พอมีแบบเพียงหน้าแข้งแล้วก็สิไหลช้าแน่ และเพิ่นก็เลยเห็นผลกระทบนะคะ พอเห็นผลกระทบเนาะ เพิ่นก็เลยจัดการปรับปรุงแก้ไขนะคะ พี่น้องเนาะ นี่เลยก็จะมีที่ระบายให้ลงเลย เนี่ย แต่ละที่แต่ละที่เพิ่นจะจกแล้วก็ขุด ซื้อรถมาขุดแล้วก็เอาให้รถมาดุดแล้วก็มาดูดขึ้นนะพี่น้อง เศษฝุ่นเศษหยังเนาะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือให้เบิ่งนะคะ อันนี้คือเส้นใหญ่พี่น้อง แต่ถ้าเป็นเส้นน้อยๆนะคะ เป็นซอกซอยน้อยๆนะคะ นี่เดี๋ยวให้เบิ่งนะคะ เป็นซอกซอยน้อยๆ เพิ่นกะได้ทำการเฮ็ดคือกันค่ะ เดินสายเดินเส้นเบิดเนาะ ขออนุญาตนะคะ เนี่ย เห็นบ่คะพี่น้องคะ นี่เนาะ อันนี้คือที่เป็นเส้นๆนี่ น้อยๆสองแถวนี่นะคะ ก็คือเพิ่นเฮ็ดของปีที่แล้วเนาะ เพิ่นวางท่อไว้นะคะ เบิดเลยก็สิมีนี่ ให้น้ำไหลลงแต่ละพื้นที่ ซึ่งแตกต่างกับแถวอยู่ตัวเมืองเวียงจันทน์ที่ว่าน้ำท่วมแล้วท่วมอีกนะคะ อันนี้ก็คือบ่ได้หาว่าเปรียบเทียบนะคะ แต่เอามาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะว่าเป็นหยังที่ว่าเฮาไปแล้วเฮาคือสิบ่เห็น คือบ่ค่อยเห็น อันนี้เพิ่นก็มาวางไว้นะคะ พี่น้อง เพื่อบ่ให้ใบไม้ตกลงไปในท่อบ้านของเพิ่นนะ เพราะว่าอันนั้นท่อเนี่ยจะเป็นบ้านของไผของมันนะคะ พี่น้องค่ะ จะเป็นบ้านของไผของมันเนาะค่ะ นี่เลย ก่อนที่จะออกถนนที่ว่ามีสนามเด็กเล่น เฮาก็ต้องมีการชะลอก่อนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศนะคะ บรรยากาศร่มรื่นร่มเย็นมาก พี่น้องเอ้ย แพรวาละคิดเห็นนะคะ ประตูไซเนาะ อยู่บ้านแพรวานะคะ เป็นอันนี้เลย แต่ว่ายังบ่มีสถานที่หลิ้น หรือว่าสถานที่แบบต้นไม้ใหญ่แบบนี้นะคะ นี่เลย อนุรักษ์ พุ้น เห็นบ่คะพี่น้องคะ เนี่ย มีน้ำพุเปิดไว้ให้ชมจนกระทั่งพุ้นละ 3 ทุ่มมั้ง เพิ่นปิดนะคะ แต่ว่าน่าสิปิดเป็นระยะระยะ แต่ว่าถ้าจะปิดถาวรก็น่าช่วงประมาณ 3 ถึง 4 ทุ่มนี่แหละ แพรวาก็ค่อยจื่อบ่ได้ปานใดนะคะ เพราะว่าบ่ได้ออกมาเบิ่งเนาะ นี่เลยค่ะ ทุกคนค่ะ เนาะ มื้อนี้กำลังจะไปทำงานนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่ามื้อนี้กำลังเห็นแดดโผล่ออกมานะคะ หลังจากที่บ่ได้แดดมาหลายมื้อแล้ว <laughs> ก็เลยว่า โอ้ ฝนตกตลอดนะคะ แค่เห็นแดดโผล่ออกมามื้อเดียวนี่ก็คือน้ำบ่เหลือ อันที่จริงอะทุกคนค่ะ ฝนตกแล้วก็ฝนตกหนักๆเลยนะ ตอนเย็นน่ะ นี่เลยค่ะ ตอนเย็นน่ะฝนตกหนักเลย ฝนสิมักตกยามกลางคืนนะคะ โอ้ ภาพบรรยากาศนะคะ อันนี้คือแค่สโมสรของหมู่บ้านซื่อๆนะคะ ยังเป็นสถานที่เหมือนกับว่างาม ความงามยิ่งกว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เนาะ ห้ามนำหมามาขี้มาถ่ายนะคะ ขับถ่ายนะทุกคน สะอาดสะอ้างพี่น้องค่ะ เพิ่นดูแลอย่างคัก ไม้เก็บกวาดนะคะ นะ ก็ 8 โมงแล้วนะคะ ไปเข้างานก่อนแพรวาก็ได้ เพิ่นก็เข้างานแล้วนะคะ ไปกวาดใบไม้ไป อันนี้กำลังทำการต่อเติมใหม่นะคะ นี่คือปรับปรุงแล้วมั้ง เพิ่นจะเฮ็ดสวยงามใหม่อีกนะคะ นี่เลยไป ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน อุ้ย นกจะเป็นลายนะคะ ปลูกต้นไม้ ทับถมกันเรื่อยๆ คนเก็บใบไม้ เก็บขยะ อันนี้ก็ไปทางนี้ดีกว่า นี่นะคะ ก็สิมีเก็บของโซนไผโซนมัน น่าสิเป็นชาวพม่านะ โอบกระแปงซะงามเชียว งามพี่น้อง อันนี้คือเดี๋ยวทางหน้า เดี๋ยวสิให้เบิ่งตามซอกซอย เห็นบ่คะ นี่เนาะ ฝนตก อันนี้คือเบิ่งแต่ละนี่ นี่ เพิ่นก็จะกรีดแบบนี้เลย วางท่อระบายน้ำ ฝนตกหนักปานใดก็เอาอยู่นะคะ อันนี้คือเวลาที่ฝนตกนี่ตกหลายวันเรียนติดเลยนะ ช่วงนั้นตกแฮงอีหลี ตกรินตลอดเลย แพรวาก็ลุยน้ำจนกระทั่งเกิดเป็นเชื้อราในเท้านะทุกคน น้ำกัดเท้าเนาะพี่น้องค่ะ จักสิเอิ้นว่ามันกัดหรือบ่ก็บ่ฮู้นะคะ มันบ่เป็นฮอยกระบองกระแบงแต่ฮู้แต่ว่ามันมีเชื้อรา มีเชื้อราอยู่ในเท้าพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดให้คันจนกระทั่งได้ไปหาหมอเนาะ หาคุณหมอ พอฉีดยาแล้วก็อาการดีขึ้นแน่ แล้วก็แต่ว่าคันอยู่ค่ะ แต่ก็บ่คันแฮง บ่คือช่วงที่บ่ทันได้ไปฉีดยานะคะ อันนี้เลยทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ ประดับประดา โอ้ย คุณนายตื่นสาย บ้านหลังนี้คือสวยมาก สวยจริง จบแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละเนาะ แพรวากะปั่นหลิ้นนิดๆหน่อยๆ นี่เลย ถึงถนนมันจะเป็นกระบ่องกระแบ่งแบบนี้เนาะ แต่บอกตรงนะทุกคน น้ำไม่ขังนะจ๊ะ น้ำบ่ขังเด้อค่ะ ฝนตกแล้วก็ไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือหมู่บ้านอันนี้นี่บอกตรงเด้อ 30 กว่าปี 40 ปีแล้วนะคะ คันบ่เกินนะคะ ถ้าแพรวาจื่อบ่ผิดที่เจ้านายเพิ่นเว้าเนาะ
เว้นได้ก็เว้นเด้อ คือว่าน้ำท่วมหลายเนาะ โอ้โห ไป เรียบร้อย มีคันหนึ่งตายกลางน้ำ โอ้โห โหดจัด เจอกัน ตอนเจอกัน ตุ้ม โอ้ รถจักร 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 เรียบร้อย รถจักรไปแล้ว รถเก๋ง ตายหายหมดเลยนี่ โหดเกิน
เขาบอกว่างานบวงสรวง
Cái, được, được.
เมื่อวานว่าเขาอะไรนะเมื่อ ว่าดุนมาจิกจิกว่านี่
แต่ว่าเนี่ย
โอ้